สวัสดีค่ะ เมนูเช้าวันนี้จะนำเสนอ ลาบหมูจ้า พี่น้อง เริ่มเตรียมแล้วเด้อจ้า ขั้นตอนแรกเลยค่ะ อันนี้ก็เตรียมไว้แล้วนะคะ จะใช้เป็นหมูสามชั้นหรือสันคอหมูจ้า เครื่องที่เตรียมไว้เด้อพี่น้อง ต้นหอมผักชี ใบมะกรูดสับ แล้วก็พริก มะนาวค่ะ เราก็จะทำเป็นการรวนนะจ๊ะ เราจะรวน รวนใส่ไฟอ่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำค่ะ เราจะค่อยๆ รวนไฟอ่อนๆ จนสุกนะคะ เราจะไม่ย่างค่ะ ถ้าเกิดเราย่าง มันก็จะแบบเหนียวๆ แข็งๆ เนื้อมันไม่นุ่ม เฮ็ดแบบนี้มันสิง่ายเด้อจ้า ง่ายกับเฮากินนำเด้อจ้า ช่วงที่รอนะคะ ก็สิมาเก็บใบสะระแหน่ ที่เราปลูกไว้หน้าบ้านนิดหน่อยจ้า เถิบมาอีกนิดนึงก็สิมาเก็บผักเด้อจ้า เก็บไปกินกับลาบนะจ๊ะเนาะ งามงามพี่น้อง พุ้นน่ะ ยอดแหม เฮ็ดอวยสวยอยู่แหมพี่น้อง เฮาสิเก็บไปกินกับลาบนะจ๊ะเนาะ นี่เลย มื้อนี้อาหารเฮาผักเยอะแยะจ้า อันนี้เราก็รวนเสร็จแล้วเด้อจ้า บัดนี้ก็สิเป็นการปรุงเนาะพี่น้องเนาะ ผักเฮาก็เตรียมมาเพียบพร้อมแล้วจ้า ประมาณนี้เลย นี่ก็จะเริ่มปรุงแล้วจ้า ข้าวคั่วเด้อจ้า ใส่ข้าวคั่วไป ต่อไปก็ผงปรุงรสจักหน่อย จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พอสีพองามจ้า ต่อไปก็สิเกลือ หยิบมือหนึ่งค่ะ ใส่ไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีมันพริกจ้ะ พริกป่นนะจ๊ะ เพราะเราใส่พริกซอยอยู่แล้ว เราจะไม่ใส่เยอะ เราก็จะคนนะคะ คนไปเรื่อยๆ เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ คนได้สักพักหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่พริกนะคะ ใส่หอมแดงค่ะ ลงไปนะคะ แล้วก็ต่อด้วยต้นหอมผักชีจ้า แล้วก็ต่อด้วย แล้วเราก็จะใส่พริกลงไปนะคะ พริกที่เราเตรียมไว้อะค่ะ เราจะใส่พริกกับใบมะกรูดซอยจ้า เราจะใส่ผักเยอะๆ เลย นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะคนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตก น้ำตก แต่ที่เป็นน้ำตกที่เรารวนนะคะ เราจะไม่ย่างไม่ปิ้ง เพราะว่า เรารวนเอาดีกว่านะคะ มันจะน่ากินกว่า ถ้าจะให้ดีต้องบีบมะนาวหน่อยนะคะ มะนาวที่หั่นไว้จ้า บีบลงไปสักสองซีกจ้า สองหยิกมือพอ แล้วเราก็จะหั่นไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ พอได้ที่แล้วเนาะ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นผักที่เราเตรียมไว้ได้นำเก็บมานะคะ มีหลากหลายอย่างเลยจ้า ทีนี้พี่น้อง เฮาก็สิเสิร์ฟเนาะจ้ะ เสิร์ฟด้วยการที่ตักมาเสร็จสิ้นแล้ว อาหารวันนี้คือผักเยอะค่ะ เน้นผักเยอะมาก แล้วก็เราจะกินผักเพื่อสุขภาพนะคะ คือเราทำง่ายๆ กินแบบง่ายๆ ผักที่เราเก็บอะไรมาได้ เราก็ใส่อย่างนั้นเลยจ้า มื้อนี้ขอบอกเป็นภาษาภาคกลางเด้อจ้า เพราะว่าภาษาอีสานบางคนก็ฟังออก บ่ฟังออกเนาะจ้ะเนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้เด้อจ้า ผักนี่ก็สิมีผักเม็กจ้า หอมแดง ใบสารภี สวยๆ เลยจ้า ต้นหอมผักชี ผักหลากหลายเลยจ้ะ ผักกาดขาว สลัดนะคะ อันนี้คือลูกมะระขมๆ ขี้นกที่เราเก็บมาจ้า มะเขือ มะเขือพวงจ้า แล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยจ้า พี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ จ้า เราก็จะโรยหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็น่ากิน กระเทียมจ้า เมนูวันนี้ พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กับข้าวมื้อนี้แล้วล่ะจ้า มาเด้อจ้า บ๊ายบาย